ใบที่ 73 แบกโลก มันบ่งบอกถึงความอึดอัด อดทนมาก มีความพยายามสูงมาก รู้สึกได้เลยว่าอึดอัดแทนมากเลย หนักหนานะ ถ้าเกิดว่าเป็นปัญหาก็มองว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะหนักหนา เป็นคนที่เก่งนะ มีความรู้ความสามารถสูง มีความอดทนสูงมากเป็นพิเศษ เพราะจะต้องรับผิดชอบนะ มีความรับผิดชอบสูง จิตใจเอื้อเฟื้ออารี ค่อนข้างขี้เกรงใจนะ เวลาใครใช้ทำอะไรหรือว่าใครขอความร่วมมืออะไรก็ โอเค รับปากทำให้ บางทีอาจจะไม่ค่อยอยากทำหรอก แต่ว่าก็อาจจะปฏิเสธไม่เป็น หรือว่าไม่ค่อยชอบปฏิเสธนะ เป็นคนดีเกินไป นะครับ มันมองว่าเป็นคนที่ต้องรับภาระ อะไรแบบหนักอึ้งเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องแบกรับ ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว ปัญหาของครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ของคนหมู่มาก แต่ตัวเองรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ มันมองว่าเป็นภาระที่ หนักหนาแล้วก็ยังดิ้นไม่หลุดมาเนี่ย เหนื่อยหน่ายลำบากแสนเข็ญปล่อยวางก็ไม่ได้ หรืออาจจะมองเป็นคนที่แบบ รับผิดชอบสิ่งต่างๆมากเกินไปนะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงบริษัทครอบครัวพี่น้อง นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย นอกจากจะแบกแล้วไม่พอยังเอาโซ่มาล่ามติดตัวเองไว้อีก เพื่ออะไร เพราะว่าอาจจะมีความคิดว่าตรงนี้วางไม่ได้นะ ปล่อยให้วางไม่ได้ ปล่อยให้หลุดให้ร่วงไม่ได้ ต้องแบกไว้ ต้องมัดไว้ ผูกติดไว้เลย ทิ้งก็ไม่ได้ ก้ำกลืนฝืนทนทำไป แต่เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะ ดูจากการแต่งกายและใส่เสื้อสูทนี่มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพพอสามารถเดินไปได้แต่จะช้าหน่อย แต่ก็เดินไปได้แบกได้ พอในเรื่องของเรื่องราวของความเป็นจริงแล้วการที่บุคคลจะต้องมารับภาระที่ หนักอึ้งเปรียบเสมือนแบกโลกทั้งใบขนาดนี้มักจะเป็นคนที่ มีจิตใจค่อนข้างดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น เกรงใจปากหนักปฏิเสธใครไม่ค่อยได้ แล้วก็รับผิดชอบสูงมาก อีกในกรณีก็คือพลาดท่าทางเอกสารสัญญาบางอย่าง อาจจะไปค้ำประกันกู้ยืมเงินค้ำประกันซื้อรถ แล้วเขาไม่จ่ายตัวเองไปค้ำประกันไว้ก็ต้องแบกรับภาระ แบกรับหนี้สินแทนนะ มักจะโดนเอาเปรียบในข้อสัญญาในข้อตกลง ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นเขานะ เหมือนเป็นแพ้รับบาปอะไรทำนองนี้เลย หรืออาจจะมองอีกมุมที่ไม่ดีไปเลยก็ได้นะ อาจจะมองว่าเป็นคนโลภก็ได้ มุมของความรักแต่ความรักก็เป็นเรื่อง ของความสัมพันธ์ของคนสองคนหรืออาจจะมากกว่านะหากเปรียบเทียบกับภาพเนี่ยมองเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ใส่สูทกับโลกที่แบกไว้ก็ได้หรือว่า เปรียบโลกเป็น คู่รักของเขาก็ได้มีโซ่รัดแล้วก็เขาต้องแบกนะเดินไปด้วยความยากลำบาก ความรักก็ยังอยู่ด้วยกันนะเพราะว่าอาจจะมีพันธะบางอย่างผูกมัดไว้นะที่จะต้องรับผิดชอบอีกฝ่ายหนึ่ง นะ ซึ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภาระที่หนัก นะครับ อึดอัดทนอยู่ไม่สบายใจนะ หากถามว่าถ้ามีปัญหาแล้วจะต้องแยกกัน ได้แยกกันไหมก็คงชัดเจนอะมีโซ่เส้นใหญ่ล่ามไว้ขนาดก็คงไม่ได้แยกกันแล้วนะ ก็คงเป็นคู่กรรมคู่เวรต่อกันละ หากถามว่า เขาจะกลับมาไหม ก็ตอบว่าจะกลับมาเพราะอะไรเพราะภาพเนี่ยกำลังก้าวเดิน เข้าหาคนที่มองภาพอยู่ ไม่ได้เดินออกไปนะกำลังเดินเข้าหา ก็คงมีแหละ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยกว่าเขาจะเดินมาได้เนี่ยก็คงลำบากนะก็ใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามีภาระที่หนักหน่วงต้องทำหรือว่า กลับมาพร้อมภาระที่ หนักหนานะแก้ไขยากนะ ก็อาจจะมองเป็นคนบ้างานก็ได้ไม่สนชีวิตคู่ก็ได้ทำแต่งาน บ้างานไม่สนคนรอบข้าง การงานก็คงงานเยอะงานหนักแทบจะ รับไม่ไหว ทั้งบริษัททั้งแผนกเนี่ยอาจจะต้องเป็นคุณที่รับผิดชอบอยู่เพียงคนเดียวนะคนอื่นก็ชิวๆเฉยๆไม่ได้สนใจอะไรนะ เป็นคนที่แบกรับอยู่คนเดียว ถามว่าจะได้เปลี่ยนงานไหมแน่นอนว่าคงไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า ต้องแบกรับไว้ขนาดนี้มีพันธะผูกพันขนาดนี้นะครับ สมัครงานไว้จะได้ไหมมีอยู่สองมุมนะถ้าจะมองว่าการสมัครงานนี่ก็ได้แต่อาจจะได้งานที่หนักหนักมาก หรืออีกมุมก็คืออาจจะ ติดภาระอื่นอยู่อาจจะไม่สามารถไปทำงานได้ ก็ได้เช่นกันนะครับการเงินก็คงประมาณหนี้ก้อนโตเนี่ย มีหนี้สินเยอะแบกรับภาระหนี้สินเยอะ อาจจะกำลังไปหาขอความช่วยเหลือด้านการเงินนะแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารเรื่องรายละเอียดต่างๆข้อตกลงอะไรต่างๆก่อนที่จะเซ็นสัญญานะ เพราะว่าสัญญาเนี่ยอาจจะผูกมัดคุณแล้วก็ต้องใช้ ชดใช้คืนจ่ายคืนมากกว่า ที่ คิดไว้อีกนะครับ โซ่เนี่ยจุดเด่นของโซ่ก็คือความแข็งแกร่งนะแต่ภาพที่เห็นเนี่ยจากใน ทีวีหรือภาพยนตร์เนี่ยโซ่มักจะปรากฏตัวพร้อมกับ นักโทษนะซะส่วนใหญ่เป็น อุปกรณ์จองจำนะโซ่ ล่ามสัตว์ร้าย โซ่กับความรุนแรงเนี่ยเป็นของคู่กันนะทำให้โซ่กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาของ คนทั่วๆไป นะครับ ในไพ่นี้ก็เช่นกันความรู้สึกเมื่อมองภาพแล้วทำให้รู้สึกว่าถูกบังคับจองจำนะติดกับโลกด้วยโซ่นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ ครอบครัว ก็อย่างที่บอกก็ต้อง ตัวคุณเองอะไรที่ต้องรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆของครอบครัวนะ หรือว่า ก็ไม่สามารถจะหนีจากปัญหานี้ได้นะ แต่ไพ่ใบนี้ไม่เหมาะแก่การอยู่กับครอบครัวเพราะจะออกไป อยู่แต่ข้างนอกบ้าน ถ้าเจอคนแบบนี้นะ ถ้าถามว่าเขาเป็นคนยังไงถ้าเกิดขึ้นไพ่ใบนี้ ก็ระวังหน่อยก็ดีอาจจะเป็นคนที่ต้องมาแบกรับอะไรบางอย่างของครอบครัวเขาอยู่นะถ้าเกิดว่าไปคบด้วย อาจจะต้องไป ยอมแบกรับกับเขานะเจอปัญหาเดียวกับเขา ก็คงอยู่ไม่ได้คงอึดอัด นะครับ พยายามเลี่ยงไว้ก่อนก็ดี